คุณพร้อมหรือยังที่จะปลดล็อกพลังแห่งจิตใจ และเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ สร้างสิ่งมหัศจรรย์ใน 30 วัน คือคอร์สออนไลน์ที่เหมาะสำหรับคนที่ทะเยอทะยาน และต้องการความอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ในหลักสูตรนี้คือ 1. ปลดปล่อยอำนาจแห่งเป้าหมาย คุณจะได้เรียนรู้วิธีตั้งเป้าหมาย วิธีวางแผนและการลงมือทำเพื่อบรรลุผลลัพธ์ 2. คุณจะได้เรียนรู้วิธีเอาชนะอุปสรรคปัญหาและความเชื่อในข้อจำกัดในจิตใจของคุณแล้วแทนที่มันด้วยความเชื่อใหม่ที่ทรงพลัง 3. คุณจะได้เรียนรู้กฎแรงดึงดูดภาคปฏิบัติ โดยคุณจะได้ฝึกปลดปล่อยอำนาจแห่งการสำนึกคุณที่จะเร่งกระบวนการดึงดูดให้นำสิ่งดีๆมาให้คุณ 4. คุณจะได้เรียนเรื่องของอำนาจแห่งจิตใต้สำนึกปลดปล่อยยักษ์ใหญ่จินนี่ในตัวคุณออกมาทำงาน และ 5. คุณจะได้เรียนรู้เทคนิคยอดเยี่ยมของ nlp ที่จะช่วยให้คุณมุ่งนึกคิดแต่ผลลัพธ์วิธีทำและการบรรลุเป้าหมายคอร์สออนไลน์นี้คุณจะได้เรียนถึง 30 วันเต็มๆกับ coachwanchai ซึ่งจะช่วยให้คุณปลดปล่อยศักยภาพเต็มของคุณ หลักสูตรนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 15,000 บาทแต่ข่าวดีก็คือ ถ้าคุณตัดสินใจเดี๋ยวนี้คุณสามารถลงทะเบียนได้เพียงท่านละ 1,599 บาท เท่านั้น ซึ่งบอกเลยว่าคุณจะมีโค้ชมีพี่เลี้ยงดูแลคุณถึง 30 วันเต็มๆ บอกเลยว่ามันจะทำให้ปีนี้เป็น best year ever เป็นปีที่ดีที่สุดของคุณ Action now.